โอเคครับผมสวัสดีทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะเอา รถลาดยางมาลาดตรงนี้นะผมก็ เราได้เตรียมรถไอ้อันนี้มาแล้วนะครับเต็มปอกเลยนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราเปิดให้ดูเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เต็มปอกเลยผมเต็มปอกเลยเราปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนเดี๋ยวมันหายร้อน โอเคเราจะไปเอาไปขนเอารถลาดยางครับผมรถลาดยางนะรถลาดยางก็อยู่ที่บ้านนะครับ โอเคงานนี้ก็จะลาดนานนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเยอะครับผมมันเยอะมากเลยนะ มันเยอะจริงๆนะครับผมเยอะมากนะครับ เดี๋ยวถอยไปรับถึงที่เลยพี่เดี๋ยวถอยไปรับถึงที่เลยไม่ต้องห่วงโอเค นี่เป็นไง ถอยมารับถึงที่เลยครับผมโอ้โห อะไรจะดีป่านนี้ ไม่มีอะไรดีป่านนี้แล้วโอเครถลาดยางไป ถอยมารับถึงที่อ่ะทุกคน บึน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 ทำไมพี่แกไม่เดินขึ้นอ่ะฮะ อย่าบอกนะว่าไอ้นี้ลงไม่สุด หางลงไม่สุด อ๋อนี่ขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว ปื๊บโอเคปื๊บเดินขึ้น โอ้โห เหมือนไม่มีแรงเลยพี่เอ้ยอะไรวะ อะไรวะไอตัวเดินแม่งก็เดินไม่เท่ากัน โอ้โห โห พื้นที่เหลือตั้งเยอะแต่ว่าเอารถไปด้วยกันไม่ได้นะครับ ว่าบอจริงๆเลยเชียวไปเดี๋ยวเราไปนั่งงานเลยผม พื้นมันลาดเยอะผมมันลาดเยอะเราก็ต้องทำเวลานิดนึงไปเดี๋ยวเราว่าไปเลยเพราะว่ามันเยอะจริงๆครับผม ตั้งยาวครับผมยาวมากๆเลยครับดูดิ ยาวจริงนะครับยาวจริง โอ้โหรถมันยังวิ่งอยู่เลยโอเคเดี๋ยวเราปรับไปคันนี้กันดีกว่าโอเค มันลาดเยอะจริงนะดูดิโอ้โหดูดิโคตรยาว กี่รถก็ไม่รู้นี่ เป็นงานถนนที่แบบว่าลาดเยอะที่สุดเท่าที่ผมทำมาแล้วครับทุกคนครับ เยอะจริงครับโอ้โห พี่เกียร์จะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โห ไป หลายรถแน่นอนนะผมไอ้บ้านี่แม่งยิ่งไอ้ภาคนี้ยิ่งซื้อรถไอ้ซื้ออะไรซื้อยางมะตอยที่หน้ารถไม่ได้อยู่ มันบ้าจริงๆเลย โอ้ไป ออกไปแล้วก็ ขับถอยรถคันนี้เข้าไปครับผม ดูครับผมเป็นงานลาดยางที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับที่เท่าที่เคยทำมานะที่แบบว่าลาดยาวๆแบบนี้นะครับ ปกติไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ ในเกมนะโอเคอ๋อเขาทำซอยนี้ใหม่เลยนี่หว่าเขาลาดซอยนี้ใหม่เลยนะครับ ก็ถือว่าดีนะทำงานกลางเมืองแบบนี้ก็ถือว่าดีนะผมก็มีความสุขดีสนุกดีนะ เหมือนเราได้ทำงานจริงอ่ะโอเค แล้วรถคันนี้แม่งก็แบบว่า มันซื้อหน้างานไม่ได้มันขายได้อย่างเดียวโอ้ยก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะโอเคเราก็วางด้านหลังลงครับผมปื๊บวางด้านหลังลงปรับมุมกล้องดีๆ แล้วก็เดินหน้าไป เอาไม่ใช่ดิปื๊บไป ไปเลยครับผมไม่ต้องปรับเลี้ยวนะเดินตรงไปเลย เดินตรงไปเลยไม่ต้องปรับเลี้ยวครับผม เป็นงานลาดยางที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วครับทุกคนครับ โอ้โหในรถมันหมดแล้วนี่ โอ้โห ผมต้องวิ่งไปเอาอีกแล้วก็วิ่งกลับมาอีกมันเสียเวลาไหมพี่มันเสียเวลาไหม ทำไมพี่ไม่อัปเดตให้มันดูมุมมองใน ให้มันซื้อตรงนี้ได้ ตั้งแต่เขาออกเกมมาเขาไม่อัปเดตเลยนะครับเกมนี้นะครับโอเคเราจอดแค่นี้ก็พอ โอเคหมดหรือยังหมดจริงไหม อ๋อมันยังไม่หมดนี่หว่าทำไมไม่เติมวะ ก็บ้าบอคอแตกโอเคไป เอาติดอะไรอีกเนี่ยไปอ๋อลืมกด ลืมกดโอเค ไป นี่ผมอยากให้มันบั๊กแบบนี้จริงๆเลยเชียว อยากให้มันบั๊กวิ่งเร็วๆแบบนี้เสร็จไปดี <laughs> อยากให้มันบั๊กแบบนี้นะบั๊กแบบนี้นี่รักตายเลยนะครับ โอ้โหรักน้ำรักป่าสะรักสักละนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปซื้อยางมะตอยก่อน มันซื้อไม่ได้เนี่ยมันขายได้อย่างเดียวซื้อได้ไหมเนี่ยมันซื้อไม่ได้ มันซื้อไม่ได้มันจะสมจริงไปไหน บางทีก็ไม่จำเป็นต้องไปที่หน้างาน ต้องไปซื้อที่โรงงานก็ได้ เปิดฝาไปรอให้ผมหมดเกลี้ยงเลยครับไป ซิกแซกนิดนึงครับผมซิกแซกนิดนึง เดี๋ยวซอยแรกครับผมเดี๋ยวซอยแรกอีกเบรกไปตั้งแต่ตรงนี้เลยครับผม เอาไม่พออีกเอียกจึงโอเคซื้อไปเลย โอ้โห เอายาวไปผมยาวไป เป็นงานลาดยางที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วครับทุกคนครับ โอ้โห โอ้ 14,000 เลยว่ะ 14,000 นี่มันเท่ากับซื้อไอ้นั้นเลยนะ เท่ากับซื้อไอ้อะไรวะ ซื้อดินอะแต่ว่าดินมันจะได้น้อยกว่านะครับ โอ้โหแล้วทำไมพี่แก มาโผล่ตรงนี้เลยอะ ตรงนี้ก็ปิดทางนะครับปิดทางไม่ให้รถเดินไม่ให้รถวิ่งนะครับเพราะว่าเป็นถนนคนเดินนะครับเป็นน่าจะเป็นตลาดเป็นน่าจะเป็นผับเป็นร้านเหล้าอะไรประมาณนี้นะ โอ้ยเบรก กว่าจะเบรกได้นะครับผมขอแรงๆ turn ขึ้นไปเลยไม่ turn เฉย ดำขึ้นครับผมปึ๊บโอเคไปลุยกันต่อ ครับผมวางด้านหลังลงครับผมปึ๊บแล้วก็กดไอตัวนี้แล้วก็กดเดินเลยไป ไป โอเค โอเคเสร็จแล้วก็ ผมจะไม่ถอยนะผมจะเริ่มไปตั้งแต่ฝั่งนี้แล้วครับจะกลับรถไปเลย นะเพราะว่าถ้าถอยนี่เสียเวลาครับผม โอ้โหแล้วดูรถ เหมือนมันไม่มีแรงอ่ะ ดูกว่ามันจะบิดกว่ามันจะอะไรได้โอ้โห เหมือนพี่แกไม่มีแรงดูกว่าจะถอยได้ บางทีก็วัยรุ่นก็ใจร้อนนิดนึงนะครับ <laughs> โอ้โหไป เดินไป บางทีวัยรุ่นก็ใจร้อนนิดนึงนะครับ ช่วยพี่ทำให้มันไวๆหน่อยได้ไหม โอเคแล้วเราก็จะเอารถคันนี้ มาลองครับผมก่อนหนึ่งก็ต้องกลับรถก่อนนะครับกลับรถก่อน ชนไปดิชนอย่างเดียวผมชนอย่างเดียวนะครับ ปั๊บโอ้โห เดินหน้าไปเหยียบไปเลยผม เหยียบไปเลยครับเพิ่งลาดมาเมื่อกี้เหยียบไปเลย <laughs> เดินไปครับผม งานนี้จบครับผมงานนี้จบเราก็จะลุยงานใหญ่แล้วครับ เป็นงานใหญ่เลยครับ โอเคดำขึ้นเลยครับผม โอเค ไปไปไปแล้วก็จะเดินไปครับผม เอานี้วางลงเอาวางอยู่แล้วนี่วางอยู่แล้วโอเคไป เราจะกดตัวนี้แล้วก็เดินไปครับผม เดินดิน้องโอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่เดิน กดเดินฝั่งเดียว โอ้โหไปไปไป โอ้เสียจังหวะเลยว่ะเอาใหม่เอาใหม่หน่อยดิเอาใหม่ได้ไหม เอาใหม่ได้ไหม ปึ๋งชนแบบนี้แล้วก็กดเดินปื้อโอ้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้ไม่ได้ละ โอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไปจวดครับผม มาแต่เป็นงานลาดยางที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้ว ใหญ่มากๆครับผมยาวใหญ่แล้วก็ยาวนะครับโอ้โห สุดยอดกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วทำไมมันไม่ ลาดให้ตรงกลางเนี่ยฮะ อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอ้ยเหมือนรถพี่แกขับง่าย <laughs> แม่งกว่าจะถอยหลังได้กว่าจะเดินหน้าได้อะไรวะ เป็นปีครับผมกว่าจะทำได้นะ โอ้โหบางทีมันก็ไม่ถึงปีหรอกครับแต่ว่าเปรียบเทียบผมเป็นคำเปรียบเทียบนะครับ เผื่อบางคนไม่เข้าใจนะครับผมโอเคถอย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  ถอยใส่เละอะไรเปี้ยงมันต้องงี้มันต้องงี้ดำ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  โอ้โหถ้ามันจะคว่ำขนาดนี้นะ เปลี่ยนรถดีกว่าไอ้เปลี่ยนไม่ได้มันยังไม่หยุดนิ่ง <laughs> แม่งบั๊กเยอะจิ๋มหายรถคันนี้ มันเป็นกับรถนะเป็นกับรถที่มัน รถมันมีบั๊กนะครับรถมันมีบั๊กภาค3ก็เป็นรถคันนี้ บั๊กเยอะจิ๋มหายนะครับ ผมอยากได้บั๊กที่มันวิ่งเร็วๆจวดไปเลย <laughs> ดีครับผมไวดี เดินไปเดินไปโอ้โหสุดท้ายก็ไม่ทำ สุดท้ายมันก็ไม่ลาดให้อยู่ดี ปึ๊บโอเค โอ้โหเราต้องกลับไปอีกรอบนึงครับผมกลับไปเอายางมะตอยอีกรอบนึงนะ เอามาอีกรอบนึง เอามาสักครึ่งรถก็พอเนาะมาสักครึ่งรถก็พอไป เอาสักครึ่งรถก็พอแล้วทุกคน เพราะว่ามันเหลืออีกนิดเดียวไงอีกนิดเดียวมันไม่เหลือเยอะ ถอยไปได้ไหมนี่ถอยไปได้ไหม ถอยไวอยู่ไหมถอยไวไหมวะถอยไวอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ถอยเอาก็ได้ครับผมถอยเอาก็ได้นะครับ จุดจุดจุดนี่ไงฝั่งนี้ มันเหลืออยู่ไอ้ใต้ก้นอยู่นิดนึงนะครับ จีเบรกจึงโอเคเปิด control นะครับผมไป เอาสักครึ่งรถกว่าๆก็พอแล้วโอเคพอแค่นี้ก็พอโอ้โหกดไม่ได้อีก โอ้ไป ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะครับงานแบบนี้โอ้โหแล้วทำไมมาวาร์ปตรงนี้โอ้ จุดที่อยากให้เกิดมันไม่เกิดจุดที่ไม่อยากให้เกิดมันก็มาเกิดอะไรวะ แววเบรกกึกนี่โอ้โหกว่าจะเบรกได้ ถอยนะครับผม ป๊าบโอ้โห แรกแรกมันก็ตรงอยู่นะครับแต่ว่าหลังๆไปรู้สึกมันเบี้ยวไงไม่รู้อ่ะลาดยางอ่ะ นะครับ โอเคเราก็จะกดลงครับผมปื๊ดกดลงแล้วก็กดตัวนี้แล้วก็รีบเดินแล้วผมป้าย ตวด เร็ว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 เขาจะเปิดถนนแล้ว เขาจะเปิดถนนแล้วเสร็จเรียบร้อยโอเคอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย11 นาทีแล้วผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนโคตรร้อยลิ้นรัว ครับผมเอาเดี๋ยวผมจะไม่บดนะผมจะกดข้ามให้ดูว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ แค่39,000เอง โอเคบดเสร็จเรียบร้อยผมเราก็เอารถออกครับผม มันบอกให้รถคันนี้ออกนะครับโอเคเราก็ออกให้เขา อยู่ไหนล่ะ นี่ไงทุกคนนี่ทีนี้มันก็บอกว่าให้รถบดมาบดครับผมแต่ว่าเราจะไม่บดนะเพราะว่าเราจะกดข้ามนะมันจะเสียเวลานะผมโอเคเราจะดูว่าถ้าบดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับผมดู ทันทันคลิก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 ทันทันโอ้โห นี่ครับผมโอ้โหถนนยังสวยทุกคนนี่ โอเคสามารถมา วิ่งกันได้แล้วนะรถเปิดแล้วถนนเปิดแล้วนะผม โอ้ยเอาแล้วมันมาติดอะไรนี่ แล้วทีนี้เราก็จะรถเข้าบ้านนะโอ้ชนกันโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับนี่ถนนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นงานลาดยางถนนที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยทำมาแล้วทุกคน <laughs> ใหญ่มากๆนะภาค2มีแต่ งานใหญ่ๆครับ ขนาดลาดยางยังใหญ่อะเออดูดิคิดดูดิ โอเคผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ